ธรรมบรรยายเรื่อง หนทางแห่งความรวย ตามหลักพระพุทธศาสนา สรุปแก่นธรรมที่เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่ง และความรวยตามแนวทางพุทธศาสนา ความหมายของความรวยในพุทธศาสนา ก่อนจะพูดถึงหนทางแห่งความรวย เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า พุทธศาสนามองความรวยอย่างไร ความรวยในทางโลกคือการมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่พุทธศาสนาไม่ได้ปฏิเสธความรวยทางโลก กลับมองว่าความมั่งคั่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตฆราวาสเพื่อให้สามารถเลี้ยงดูตนเอง ครอบครัว และเกื้อกูลผู้อื่นได้ อย่างไรก็ตาม พุทธศาสนาให้ความสำคัญกับความรวยทางธรรม หรืออริยทรัพย์ 7 ประการ ซึ่งเป็นทรัพย์ภายในที่ติดตัวเราไปทุกภพชาติ ได้แก่ ศรัทธา ความเชื่อมั่น เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ เช่น เชื่อในกฎแห่งกรรม ศีล การรักษากายวาจาให้ปกติ มีศีลเป็นปกติ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น หิริ ความละอายแก่ใจ ละอายต่อการทำความชั่ว โอตตัปปะ ความเกรงกลัว เกรงกลัวต่อผลของความชั่ว สุตะ การฟังและการศึกษา ใฝ่เรียนรู้ในธรรมะ และวิชาการ จาคะ การเสียสละ มีจิตใจเผื่อแผ่ แบ่งปัน ปัญญา ความรอบรู้ในการพิจารณาสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง การมีอริยทรัพย์นี้ทำให้เราเป็นคนที่มีความสุขอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะร่ำรวยทางโลกหรือไม่ก็ตาม หลักธรรมเพื่อสร้างความรวยทางโลก พระพุทธเจ้าไม่ได้เพียงแค่สอนเรื่องความรวยทางธรรมเท่านั้น แต่ยังให้หลักปฏิบัติเพื่อสร้างความมั่งคั่งทางโลกด้วย ซึ่งเป็นหลักธรรมที่สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน 1. ทิฏฐธัมมิกัตถะ ประโยชน์ในปัจจุบัน หลักธรรมนี้สอนให้เราสร้างความมั่นคงในชีวิต ประกอบด้วยหลัก 4 ประการที่เป็นรากฐานของความร่ำรวยที่ยั่งยืน อุฏฐานสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร มีความขยันหมั่นเพียรในการประกอบอาชีพ ไม่เกียจคร้าน อารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์ รู้จักเก็บรักษาทรัพย์ที่หามาได้ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย กัลยาณมิตรตา คบคนดี มีปัญญาที่จะนำเราไปในทางที่ดี สมชีวิตา ใช้ชีวิตพอเพียง รู้จักใช้จ่ายให้พอเหมาะกับรายได้ ไม่ฟุ้มเฟ้อจนเป็นหนี้สิน 2. โภควิภาค 4 การแบ่งทรัพย์ เมื่อมีรายได้เข้ามาแล้ว พระพุทธเจ้ายังสอนเรื่องการแบ่งทรัพย์อย่างชาญฉลาด เพื่อให้ชีวิตไม่ขัดสนทั้งในปัจจุบันและอนาคต ซึ่งสามารถแบ่งได้ 4 ส่วน ส่วนที่ 1 25% เลี้ยงตนเองและครอบครัว ส่วนที่ 2 25% ลงทุนและต่อยอด ส่วนที่ 3 25% เก็บสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ส่วนที่ 4 ทำบุญ ให้ทาน และช่วยเหลือสังคม หลักการนี้แสดงให้เห็นถึงความลึกซึ้งในเรื่องการบริหารจัดการเงิน ที่ไม่ใช่แค่การหาเงินอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการใช้เงินเพื่อสร้างความมั่นคง และแบ่งปันให้ผู้อื่นด้วยครับ 3. อิทธิบาท 4 หนทางสู่ความสำเร็จ หลักธรรมนี้ไม่เพียงแต่ใช้กับการเรียนหรือการทำงานเท่านั้น แต่ยังเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างความรวยด้วย เพราะความรวยไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่มาจากการลงมือทำอย่างจริงจัง ฉันทะ ความรักในงาน มีใจรักและผูกพันกับงานที่ทำ วิริยะ ความเพียรพยายาม ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค จิตตะ ความเอาใจใส่อยู่กับงานที่ทำ วิมังสา การไตร่ตรอง มีปัญญาในการพิจารณาหาหนทางปรับปรุงแก้ไข หลักอิทธิบาท 4 นี้ สอนให้เราทำงานด้วยความรักและความเพียร ทำให้ผลงานออกมาดี และสร้างรายได้ได้มากขึ้นในที่สุด สรุป หนทางแห่งความรวยตามหลักพุทธศาสนา ไม่ได้สอนให้เราเป็นคนมุ่งมั่นแต่การสะสมทรัพย์เพียงอย่างเดียว แต่สอนให้เราเป็นคนที่ขยันหา ฉลาดใช้ และรู้จักเก็บ พร้อมทั้งเป็นผู้ที่มีคุณธรรมในใจควบคู่กันไปด้วย หากนำหลักธรรมเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิต เราก็จะสามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างมั่นคง และมีความสุขไปพร้อมกัน เพราะความรวยที่แท้จริง คือการมีทรัพย์สินทางโลก และทรัพย์สินทางธรรมอยู่ในตัวเราอย่างสมดุลนั่นเองครับ